โครงการนี้นะคะก็คือสามีพี่อะค่ะเขาเป็นคนที่เลือกโครงการนี้คือเขาก็หาทำเลที่จะใกล้กับมหาลัยที่ลูกสาวเรียนอยู่นะคะแล้วก็มาเจอโครงการนี้ซึ่งทำเลแล้วแบบเห็นแล้วโอเคเลยก็คือเหมาะที่ลูกพี่จะไปไปเรียนเลยเมื่อเราเข้ามาดูในโครงการเราก็ชอบในส่วนของโถงล็อบบี้เขาทำล็อบบี้สวยแล้วก็มีความโปร่งเพราะจะเป็น double volume นะคะดูแล้วหรูหราแล้วก็ลูกสาวพี่เรียนทางด้านตกแต่งภายใน Interior Design นะคะเขาก็เลยชอบเลยพี่ก็เลยยกให้ว่าโอเคงั้นห้องนี้ให้เขาเป็นคนออกแบบภายในเองเลยในส่วนของการเดินทางทำเลอย่างโอเคอย่างมหาลัยที่ลูกสาวเรียนนะคะถือว่าสะดวกมากเลยอันนี้คือจุดหลักที่เราต้องการมาอยู่โครงการนี้เลย Facility พวกความสะดวกต่างๆก็อย่างห้างสรรพสินค้าก็มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนอะก็เดินทางใกล้นิดเดียวเลยพี่วันนั้นพี่ก็ลองขับไปใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีแล้วก็โรงพยาบาลศิริราชก็ใกล้มากประมาณห้านาทีเหมือนกันถือว่าสะดวกมากเลยในส่วนของรูปแบบของคอนโดภายนอกนะคะซึ่งดูดีดูหรูหราค่ะแล้วก็เมื่อเราเข้ามาในบริเวณในโครงการแล้วเนี่ยการจัดวางของตึกของอาคารในส่วนของโถงล็อบบี้ อย่างบริเวณที่พี่นั่งอยู่ตรงนี้ของสวนเนี่ยพี่ก็ถือว่าเขาจัดวางได้อย่างลงตัวในส่วนของรูปแบบห้องนี่คือที่พี่เลือกก็จะเป็นห้องที่อยู่ริมด้านนอกของตึกซึ่งจะเป็นห้อง type ลักษณะของประตูบานเลื่อนปิดห้องนอนนะคะมี security ที่ค่อนข้างปลอดภัย มีรูปแบบของ Home Automation ที่นำเข้ามาใช้ในโครงการในห้องพักของลูกค้าอะไรเงี้ยในส่วนของประตู digital door lock ก็มีความสะดวกนะคะเพราะว่าทำให้เราไม่ต้องพกกุญแจ ไม่ต้องพกอะไรแบบว่ามากมายนะคะเวลาเราจะเข้ามาที่ห้องเนี่ยเราก็แค่ ใช้คีย์การ์ดก็ได้ถ้าเกิดเรามีคีย์การ์ดที่ปกติที่เรา มันก็เป็นตัวเล็กๆอะนะคะอันนั้นก็คือสะดวกละค่อนข้างลงตัวในส่วนของฟิตเนสสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำก็วิวดีมากเลยอะค่ะเป็นส่วนที่เห็นสะพานพระรามแปดเลยถ้าเกิดเราไปว่ายน้ำตอนกลางคืนอย่างเงี้ยจะสวยมากเลยก็โดยรวมนะคะสำหรับโครงการพี่มองว่ามีความสะดวกในส่วนของเรื่องทำเลที่ตั้งนะคะในการเดินทางถือว่าสะดวกมากใกล้ทั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยชั้นนำภายในโครงการภายนอกโครงการอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมแล้วถือว่าให้ Facility มาค่อนข้างสะดวกสบายเลยครบครันเลยนะคะก็อยากจะชวนชวนเพื่อนๆทุกคนมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ